קדימה לניצחון.
เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล
לצורך זה דרושה נחישות,
ประกาศต่อประธานาธิบดีโจ ไบเดนของ
כי הניצחון ייקח
สหรัฐในการพูดคุยทางโทรศัพท์เมื่อคืนที่ผ่านมาว่า สงครามจะไม่มีทางสิ้นสุด จนกว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสจะถูกทำลายจนไม่เหลืออำนาจ ขณะที่แถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีระบุว่า
כי היום
เนทันยาฮูพูดกับปูตินอย่างชัดเจนว่า
המחיר שתשלמו יהיה הרבה יותר
อิสราเอลถูกโจมตีอย่างโหดร้าย จนทำให้เข้าสู่ภาวะสงคราม และทุกคนต้องร่วมมือกัน โดยจะไม่หยุดต่อสู้จนกว่าจะทำลายความสามารถของกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้
Is why the Commission has announced to triple humanitarian aid for civilians in Gaza.
ขณะที่เหล่าผู้นำกลุ่ม ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป เตรียมประชุมกันช่วง บ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อหารือถึงจุดยืนของ
To
อี ยู ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเมื่อวานนี้ที่เมืองเทลอาวีฟของอิสราเอล เสียงไซเรนดังไปทั่วเมืองเมื่อกลุ่มฮามาสระดมยิงจรวดใส่เมืองแห่งนี้ และยังยิงจรวดใส่นครเยรูซาเล็ม รวมไปถึงอีกหลายเมืองในอิสราเอลด้วย เสียงไซเรนและขีปนาวุธบินบนท้องฟ้าเหนือเมืองเทลอาวีฟ ทำให้แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอล ที่กำลังหารือกันอยู่ในเทลอาวีฟ ต้องวิ่งลงหลุมหลบภัยทันทีภายในเวลา ห้า นาทีหลังไซเรนดัง และทำให้สมาชิกรัฐสภาอิสราเอลแตกตื่นวิ่งหนีไปยังหลุมหลบภัย ส่วนชาวเมืองเทลอาวีฟต่างรีบวิ่งหาหลุมหลบภัยหลังจากได้ยินเสียงไซเรน ส่วนยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดรวมทั้งสองฝ่ายทะลุ สี่พันสองร้อย ราย โดยอิสราเอลเสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า สองพันแปดร้อย ราย บาดเจ็บรวมกันทะลุหมื่นคน ด้านสหประชาชาติเปิดเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์ที่ต้องอพยพทิ้งบ้านเรือนไร้ที่อยู่อาศัยแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน กำลังต้องการน้ำ อาหารและเชื้อเพลิงอย่างเร่งด่วน เตือนโรงพยาบาลทั่วกาซาใกล้ล่มสลาย